สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเช็คพันเชอร์ของ Suzuki สแมช นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ไฟออกจากหัวเทียนนะครับ ติดติดดับๆบ้างนะครับ ผมก็ได้ทำการถอดมาเช็คดูนะครับ ก็พบว่านะครับ สายไฟจากพันเชอร์นะครับ สงสัยจะมีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เพราะว่าสายไฟพันเชอร์สองเส้นนี้จะมีอาการหลวมครับ เพราะว่าไม่ได้บัดกรีเลยครับ แค่เอามาแย่ไว้เฉยๆครับ ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มันหลวมนะครับยังไงก็ขอรบกวนความเมตตาจากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการล้างนะครับ ด้วยน้ำมันนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ใช้แปรงสีฟันปัดๆคราบเศษเหล็กเศษน้ำมันนะครับ ล้างให้สะอาดพอประมาณเลยนะครับ ก็ล้างกันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะสะอาดเป็นที่น่าพอใจนะครับจากนั้นนะครับผมจะใช้เกียงแซะปะเก็นออกนะครับ หรือว่าจะใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับ เอาทำให้ปะเก็นเก่าออกให้หมดด้วยนะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนปะเก็นใหม่นะครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้แปรงทองเหลืองนะครับ อ่า ปัดปัดคราบออกนิดหน่อยนะครับ จากที่ผมใช้เกียงแซะประเก็นออกให้หมดแล้วนะครับ ผมจะใช้แปรงทองเหลืองขัดขัดหน้าสัมผัส ให้เรียบขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเวลาเราใส่ประเก็นตัวใหม่ไปแล้ว จะให้ปิดจะทำให้มันปิดแน่นสนิทครับ จะทำให้น้ำมันไม่รั่วนะครับ จากนั้นผมจะทำการ เตรียมเพื่อจะบัดกรีนะครับ สองจุดตรงนี้นะครับ ซ้ายขวา เพราะว่าของเดิมมันหลวมนะครับ ผมจะทำการย้ำบัดกรีใหม่นะครับ ก่อนอื่นก็เสียบหัวแรงให้ร้อนด้วยนะครับ แล้วก็นำ น้ำยาประสานตะกั่วนะครับ แต้มลงที่ ขั้วพันเชอร์ที่เราจะบัดกรีนะครับ สายพันเชอร์ของ Suzuki สแมช นะครับ สายแรกมันจะเป็นสี เขียว คาดขาวนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นสีน้ำเงินคาดขาวนะครับ คลิปต่อๆไปผมก็ คิดว่าจะทำการไล่ วงจรนะครับ จุดระเบิดแล้วก็ วงจรชาร์จของรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็เอาไว้จะทำในคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดติดตาม กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ หัวแรงที่ผมใช้ก็ ราคาถูกนะครับ อาจจะร้อน ไม่ค่อยร้อนเยอะเหมือนของที่ราคาแพงนะครับ แต่มันก็พอประทังใช้ได้นะครับ ผมต้องการปมที่ใหญ่หน่อยนะครับ ก็ จะต่อปมให้ใหญ่ขึ้นเพื่อยึดให้แน่นหนานะครับ กันมันหลุดต่อไปในอนาคตนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ